ครับตอนนี้ชาวบ้านก็ทยอยเกี่ยวข้าวครับ ครับ บุ่มจักไรครับปะลุง
สิบไร
อันนี้เนี่ยมีตรงไหนดึงตรงนี้เนี่ย
แกหนึ่งก็หนึ่ง
อ๋อสิบไร่ ถือว่าเขาจมน้ำไหมครับรีบเกี่ยวหรือว่ายังไง
จมน้ำหลบมันลง
มันจมน้ำเอามามันก็นกนกปากอ่างมันกินหอยน่ะ
สีคือกันไหมแกดู
ครับผม
สี
จะได้มันยาวจะได้ไป
ยาว
ไปไป
อันนี้ก็เลยตากเขาฝนลงมาเนาะ
มันลงมา
อืมก็จะอันนี้อยู่บัวสามใช่ไหม
ฮะ
อยู่บัวสามใช่ไหม
บ่หนึ่ง
บัวหนึ่งเนี่ย
บ่หนึ่ง
โอเคครับถือว่าเขาดีไหมปีนี้ลุงนี่ลุงคนรอครับมาแอบดูเขา
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็เขาลดจากบาทต่ออะไร
คนหนึ่งก็สิบบาทคนหนึ่งเก้าบาท
ไม่ไม่ใช่ค่านี่นะค่าเกี่ยวอ่ะเขาคิดยังไง
อะไรนะห้าร้อยกว่าเด้อ
อร่อยกว่าบาท ถือก็พอได้กำไรอยู่เนาะปีนี้
โอ้ลงทุน
แล้วป้าเนาะ
บ่ได้ดอกหลายที่
ลงทุนไหน ลงทุนไหนเถอะ
หวานกันทำกัน
ค่าจ้างหวานค่าจ้างไถค่าจ้างแปรขาด
อืมแต่ก็คุ้มพอพอได้กำไรอยู่เนาะ
ก็ได้กินเรากินนิดหน่อยค่าปุ๋ย
เออเอาเอาโอเค
ไม่ทำเธอมันก็จะไม่ได้ทุนคือก็ต้องคืนทำ
หวานทักทีทีเดียว
สอง
สองที มันตอนนั้นไม่มีน้ำเนี่ย
ตอนนั้นมันมีน้ำมันท่วม
อ๋อน้ำอ๋อน้ำมาคือมืมเนาะที่ทางรถไฟเนาะน้ำพี่น้องบ้านเองครับขอบคุณลุงป้าครับเอานี่สะพานสูง อันนี้ก็ยังไม่ไม่ยังไม่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังอยู่
ยังเกี่ยวกึมกึมกึมอยู่เนี่ย
อยู่นี่กัน
อ๋อ
มันเขาเกี่ยวฝากเงินเหรอเจ้าคนละเจ้า
อ๋อคนละอันครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะไปตากเงินก่อน
ครับ
มาขายทำไม
ครับวันนี้ก็มาดูลุงป้าลุงอยู่บ้านไหนบ้านบัวหนึ่งเนี่ย ลุงอายชื่อลุงอาย
ชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเลนชื่อเลน
กัง
ลุงกั้ง
กังเจ๊น้อย
หน่อยครับผมครับ ครับพอได้กำไรครับนิดๆหน่อยๆครับ <laughs> มาเจอคนหาป่าครับของแท้ครับ <laughs> ของแท้ <laughs>
โอเคครับ